กล้วยติดเทปกาวงานศิลปะสุดแหวกแนวแห่งปี ในโลกของศิลปะไม่มีขอบเขตที่ชัดเจนสำหรับการนิยามว่าอะไรคือศิลปะ และผลงาน Comedian หรือที่เรารู้จักกันในชื่อกล้วยติดเทปกาว ได้กลายเป็นตัวแทนที่ชัดเจนที่สุดของคำถามนี้ มันกลายเป็นหัวข้อสนทนาระดับโลก และในปี 2024 ผลงานชิ้นนี้ยังสร้างความตื่นเต้น เมื่อถูกประมูลไปด้วยราคา 200 กว่าล้านบาท Comedian เป็นงานที่เรียบง่ายที่สุดกล้วยสดลูกหนึ่งที่ยึดติดกับผนังด้วยเทปกาวสีเงิน แต่มันกลับสะท้อนความซับซ้อนของวงการศิลปะร่วมสมัยในหลายมิติ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งคำถามต่อมูลค่าของศิลปะ ความสัมพันธ์ระหว่างศิลปิน ผู้ซื้อและผู้ชม รวมถึงการเสียดสี ถึงความล้นเกินในตลาดศิลปะ บางคนมองว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงแนวคิดของการสร้างงานศิลปะที่ไม่จำเป็นต้องอยู่ในกรอบของความงาม หรือเทคนิคแต่เป็นเรื่องของการกระตุ้นความคิด แม้ว่ากล้วยใน Comedian จะเน่าเสียไปในเวลาไม่นาน แต่เจ้าของลิขสิทธิ์ในงานศิลปะนี้ สามารถเปลี่ยนกล้วยใหม่ได้ตลอดเวลา โดยยังคงเรียกว่า Comedian ได้เหมือนเดิมใบรับรองสิทธิ์ที่แนบมากับการประมูล ยังระบุว่าการเปลี่ยนกล้วยไม่ได้ลดทอนคุณค่าของงานเลยแม้แต่น้อย